ทำแล้วรุ่งทำแล้วไปได้ตรงนี้โอเค และเขาก็หวังในตัวเรา เพราะคนนี้ถ้ามาเนี่ย เขาจะไม่ธรรมดาอย่างที่เรารู้เขาจะมีทำนู่นทำนี่ มาแล้ว มีตัวพลังงานสถิต จิตใจสถิตคือครูบาอาจารย์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยตรงนี้ทำได้ครับเขาก็หวัง เขาก็หวังตรงนี้ ทำแล้วรุ่งทำแล้วไปได้ตรงนี้โอเคแปลกมาก เมื่อกี้เห็นอยู่ชั้นสี่อ่ะหยิบให้พ่อหน่อยเลยครับ โอเค สิ่งที่เห็นอยู่
ดี
ดี
เจ้าที่
เจ้าที่สิ่งที่เห็นอยู่ ก็คือบริวารเจ้าที่ที่เรามีตุ๊กตานางงามทั่วไปลักษณะชั้นสี่ไปได้ดีเมื่อกี้เห็นชั้นสี่ก็ถึงบอกมัน ทำไมชั้นสี่มันมีอะไรแปลกๆทำไมเราเห็นสองรอบ ดี ถือว่าดี ย้ายแล้วก็ต้องทำบุญให้เขา นะสุดท้ายแล้วเขาอยากได้คืนทุนหนึ่งปีได้ไหม หนึ่งปีมันน้อยไปมากเลย
น้อยไปอะค่ะ
โอเค
สามปีกำลังดีค่ะ
ขอสามปีคืนทุนเนี่ยจะได้ไหมเจ้าค่ะแต่ถ้าทำบุญให้ทุกปีอ่ะขอสามปีคืนทุนนะเจ้าค่ะช่วยกันแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากคืนทุนได้ก็มาขอสองปี ปีมันเยอะไป